อย่างตัวนี้ครับเป็นกระเบื้อง ซึ่งบางทีเซลล์ก็ไม่รู้นะสามแผ่นเนี้ลายเหมือนกัน กระเบื้องพื้นมันมีรุ่น random random ลาย กับไม่ random ลาย อันเนี้ยต้อง ให้ทางร้านอะ แกะให้เราดู หรือว่าเราก็ขอดูไปเลยว่ากระเบื้องพื้นอะที่เขาเขียนว่า random อะ random ลายจริงไหม เพราะบางทีอะมามามาหน้างานอะมันปูแล้วเนี่ยเราไม่สามารถแก้ไขได้ หรือถ้าเกิดแก้ไขเนี่ยมันก็จะมีค่าใช้จ่ายสูง ของลาย random อ่าแต่ว่า random ตัวเนี้ยมันก็ มันก็ random ประมาณสักสองถึงสามลาย สังเกตว่า อันนี้อะไรอันนี้ลายเหมือนกัน สามแผ่นเนี้ยลายเหมือนกัน แผ่นนี้กับแผ่นนี้ ลายเหมือนกัน อ่า อย่างอันนี้ อันนี้ประมาณประมาณสองลาย นี่สองลายนะครับสองลายนะแต่ว่า เราให้ช่างเขากลับกลับด้าน เพราะปกติการปูเนี่ย มันมันจะปูไปในทางเดียวกันตามลูกศร หลังกระเบื้องจะมีลูกศรอยู่ ซึ่งพวกนี้เราสามารถที่จะ สลับได้ถ้าลายมันมีแค่สอง อันนี้ต้องถามทางร้านว่าคำว่า random ของร้านอะในหนึ่งกล่องอะมีกี่ลาย บางครั้งร้านเขียนว่า random แต่ว่ากลายเป็นเปิดมามีแผ่นเดียว อย่างเงี้ยมันทำให้บ้านดูเป็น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 แถวเดียวกัน อันนี้แต่ความชอบนะครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่ได้ติด แต่ว่าเรากำลังพูดถึงว่าถ้าเราต้องการ random ลาย แล้วมันไม่ random เนี่ยไอให้เราสังเกตว่าตอนซื้อเนี่ย ให้เรา สอบถาม ซึ่งบางทีเซลล์ก็ไม่รู้นะ ผมแนะนำว่าให้ ให้ขอดูสักกล่องหนึ่งดีกว่า หรือว่าพอมาถึงหน้างานปุ๊บเนี่ยเราก็แกะดูเลยดีกว่า แล้วให้เซลล์ยืนยันว่าถ้า random ถ้าไม่ random เราคืนนะ อะไรอย่างเงี้ย เราจะได้กระเบื้องที่ random ตามที่เราต้องการ อ่า อย่างกระเบื้องสีดำอะครับ อันเนี้ย ลายเหมือนจะ random นะ แต่ว่าไม่ random นะ กระเบื้องสีดำ random ครับ อ่า ขอโทษที สีดำจะ random จะประมาณหนึ่ง สอง สาม ประมาณสาม สามลาย หนึ่ง สอง สามลายต่อกล่อง สามถึงสี่ลายต่อกล่อง อันเนี้ย ข้างล่างลายหนึ่ง ล่างสุด แล้วก็อีกหนึ่ง อันนี้สอง สาม อาจจะสี่ด้วยซ้ำเนี่ย ทางโน้นนะ แปลว่าอันเนี้ย random ที่ไม่ random อ่านี้ก็ random คือผมถามสอบถามทางร้านมาแล้วว่า random หรือ random อันเนี้ยเราเราเราสอบถามกันมาก่อนแล้ว ก็พื้นสามสิบเราก็ยัง random นะครับ ก็ยัง random ลายนะ เพราะฉะนั้นเราเลือกมาแล้วว่าต้อง random ก็ต้อง random เดี๋ยวผมจะพาดูจากรูปรูปหนึ่งที่ที่ไม่ random ผมมี อ่าอย่างกระเบื้อง กระเบื้องตัวนี้อ่ะกระเบื้องดำ อันนี้ไม่แรนดอมครับเห็นไหม กระเบื้องที่ไม่แรนดอมจะมีลายเหมือนกันทั้งหมด ถึงแม้จะตัดออกไปแล้ว แต่ถ้าสังเกตเนี่ยจะ อย่างเงี้ยจะตำแหน่งเดียวกันหมดเลย อยู่ที่ความชอบนะถ้าชอบก็โอเคส่วนใหญ่กระเบื้องที่ไม่แรนดอมอ่ะลายจะน้อย กระเบื้องแรนดอมอ่ะลายจะเยอะแต่ว่าอยู่ที่อยู่ที่ ชนิดและและประเภทอ่ะอยู่ที่ชนิดอยู่ที่ยี่ห้อยี่ห้อครับของกระเบื้องด้วย บางทีก็แรนดอมลายน้อยบางทีก็แรนดอมลายเยอะแต่ว่าถ้าไม่แรนดอมอ่ะที่ผมเห็นส่วนใหญ่อ่ะจะลายน้อย แต่แรนดอมลายน้อยก็มีนะ ลายน้อยก็มีอ่าอันนี้ต้องเลือกเอา